สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Beauty อีกครั้งค่ะ Beauty จากบริษัท DTC Internetworking นะคะสำหรับ Scanner นะคะ เราได้รู้จักกันไปใน 2 EP แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ EP ที่ 3 นี้นะคะวิวจะพาทุกคนมาตั้งค่า Scanner ปรับแต่ง Scanner ด้วย User Guide ค่ะ User Guide นะคะที่เราปรับแต่งจะปรับแต่งเป็นการปรับเสียง การเพิ่มเสียง การ reset การ add enter การ add tab ของตัว Scanner ค่ะ User Guide นะคะจะมีมาในกล่อง Scanner ค่ะ ตัว User Guide เต็มนะคะ เราสามารถหาได้บนเว็บไซต์ของทาง Zebra ที่มีไว้ support ลูกค้าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการหาแล้วก็วิธีการใช้งานตัว User Guide กันค่ะสำหรับการปรับแต่ง Scanner นะคะ จะแตกต่างกันในแต่ละรุ่นค่ะ เช่น DS4608 จะมีโหมด OCR Variant นะคะ เป็นบาร์โค้ดสำหรับเปิดโหมดพาสปอร์ตหรือหน้าเช็คค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การปรับแต่ง Scanner หรือ User Guide นะคะ จะแตกต่างกันแล้วก็มีเพิ่มเติมของแต่ละรุ่นโดยเฉพาะค่ะ เพื่อให้ Scanner นะคะ ใช้งานได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพค่ะ
สำหรับการหา User Guide ของ Scanner นะคะ เริ่มแรกค่ะ เปิดหน้า Google นะคะ search ชื่อรุ่นที่เราต้องการค่ะ วันนี้เป็น DS2278 ค่ะ ตามหลังด้วยคำว่า User Guide นะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นค่ะ เราก็พิมพ์ชื่อรุ่นแล้วก็ตามด้วย User Guide เหมือนกันค่ะ กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อขึ้นมานะคะ ให้ดูนะคะว่าต้องเป็นหน้าเว็บของ zebra.com ค่ะ ไฟล์นะคะจะเป็นไฟล์ PDF ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่เรา search แล้วก็ที่เราต้องการเลยค่ะ นี่คือ DS2278 User Guide นะคะ จะมีหลากหลายบทและก็หลากหลายหัวข้อนะคะ ทุกคนสามารถเลื่อนดูได้นะคะ วันนี้นะคะ บทที่เราจะมาดูคือบทที่ 5 ค่ะ User Preferences and Miscellaneous Option นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะมีบาร์โค้ดหลากหลายอันเลยนะคะ ให้เราสามารถลองเล่นหรือลองตั้งค่าดูได้นะคะ วิธีการตั้งค่านะคะ ก็ง่ายมากๆ เพียงนำ Scanner นะคะ มาสแกนบาร์โค้ดค่ะ ระบบนะคะจะตั้งค่าตามบาร์โค้ดที่เรายิงเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มิจะลองมาตั้งค่าให้ดูค่ะ ลองเป็นตัวบาร์โค้ดตัวแรกนะคะ ที่ใช้กันบ่อยที่สุดคือ Set Factory Default ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า Scanner ด้วยบาร์โค้ดตัวแรกกันค่ะ บาร์โค้ดที่นิยมใช้ที่สุดนะคะ คือ Set Factory Default ค่ะ เป็นการตั้งค่าให้บาร์โค้ดกลับไปเป็นค่าโรงงานค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ เราเพียงนำ Scanner นะคะ สแกนที่บาร์โค้ดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ Scanner ของเรานะคะ ก็จะกลับไปเป็นค่าโรงงานเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับบาร์โค้ดตัวที่ 2 นะคะ คือ Add Enter Key ค่ะ สำหรับ Scanner นะคะ ถ้าเราได้มาในครั้งแรก หรือว่าเรา Set Factory ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบาร์โค้ดนะคะ เวลาที่เรายิงค่ะ บาร์โค้ดก็จะติดกันนะคะ ไม่มีการเว้นวรรคหรือว่า Add Enter ค่ะ เช่นแบบนี้นะคะ บนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นบาร์โค้ดที่ติดกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมา Add Enter Key เพื่อให้บาร์โค้ดแต่ละตัวนะคะ อยู่ถัดลงไปแต่ละบรรทัดค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เพียงสแกนบาร์โค้ดที่เป็น Add Enter Key ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสแกนกันดูนะคะ เห็นไหมคะว่าบาร์โค้ดก็จะลงมาบรรทัดถัดไปค่ะ สำหรับบาร์โค้ดตัวที่ 3 ที่เราจะมาตั้งค่าวันนี้นะคะ คือ Tab Key ค่ะ เหมือน Enter Key ค่ะ การที่เราได้ Scanner มาครั้งแรกนะคะ หรือว่า Reset ตั้งค่าโรงงานนะคะ การที่เราสแกนบาร์โค้ดนะคะ ก็จะติดกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมา add tab key ค่ะ นั่นก็คือเว้นวรรคบาร์โค้ดแต่ละตัวค่ะ แล้วก็เพียงนำ Scanner มาสแกนค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บาร์โค้ดก็จะเว้นวรรคแต่ละบาร์โค้ดค่ะ บาร์โค้ดตั้งค่าตัวถัดไปนะคะ นั่นก็คือการเพิ่มลดเสียงค่ะ Scanner ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เสียงค่อนข้างดังมากค่ะ เดี๋ยวดูเสียงกันนะคะ เราจะมาตั้งค่า Scanner ให้เสียงเบาลงค่ะ โดยเราเลือกเป็นตัว low volume นะคะ เรียบร้อยค่ะ เสียง Scanner ของเราก็จะเบาลงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสแกนกันค่ะ เห็นไหมคะว่าเสียง Scanner ของเราเบาลงแล้วค่ะ การตั้งค่า Scanner นะคะด้วย User Guide นะคะ เป็นเพียงการตั้งค่าแบบง่ายๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการตั้งค่าหลายอย่าง แล้วก็ตั้งค่าหลายๆเครื่องพร้อมกันนะคะ เราจะมีโปรแกรมที่มาช่วยค่ะ นั่นก็คือ 123 สแกนค่ะ ใน EP ถัดไปนะคะ บิวจะมาแนะนำตัว 123 สแกนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะ ขอฝากตัว Scanner นะคะไว้ด้วย แล้วก็ถ้าใครต้องการ Scanner นะคะ สามารถติดต่อบริษัทบิวได้เลยค่ะ เดี๋ยวบิวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ วันนี้นะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย